นะพอเราตีโจทย์แตกปุ๊บงั้นโฟลเดอร์ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับพื้นความรู้เดิมของเด็ก มันเปรียบเสมือนอะไรอ่ะ เหมือนอะไรคะ กระเป๋านักเรียนนะเห็นไหมเราคิดได้หลายแบบถูกไหมเหมือนกระเป๋านักเรียนไอ้ที่ใกล้ตัวเขามากที่สุดเปิดกระเป๋ามาปุ๊บมันแบ่งเป็นช่องช่องช่อง หรือว่าจะมีกระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยหรืออะไรอยู่ข้างในเห็นไหมงั้นไอ้กระเป๋าใหญ่ก็เป็นโฟลเดอร์หลัก ช่องเล็กๆหรือกระเป๋าเล็กๆที่อยู่ข้างในก็กลายเป็นโฟลเดอร์ ย่อย แล้วก็แยกเอกสารออกเป็นประเภท ชัดไหมกลุ่มนี้ นะนี่คือตอนนำเข้าแล้วพอเราสอนปุ๊บวัตถุประสงค์ของคนสอนกลุ่มนี้คืออะไรวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมที่บอกว่าอยากให้นักเรียนทำอะไรได้เมื่อเรียนจบ40นาทีของเราไปแล้ว อันที่หนึ่งอย่างน้อยก็เพื่อให้เด็กนักเรียนทำไงคะ สามารถ สร้างโฟลเดอร์ได้ถูกไหม โฟลเดอร์หลักหรือโฟลเดอร์ย่อยนั่นคือวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมข้อที่หนึ่ง วัตถุประสงค์พฤติกรรมข้อที่สองน่าจะเป็นอะไร จัดหมวดหมู่ ย้ายมาอยู่กลุ่มนี้ จัดหมวดหมู่ถูกปะหนึ่งเขาสร้างโฟลเดอร์ได้สองเขาจัดหมวดหมู่ได้ หรือเขาสามารถย้ายไฟล์ ให้มันถูกประเภทเนี่ยมาอยู่ตามหมวดหมู่ได้สุดแล้วแต่เราจะใช้คำศัพท์ในการพูด เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราเอาวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมแค่2ข้อ เพราะเรามีเวลาสอนแค่40นาที เราก็มาดูว่าถ้าเราตั้งวัตถุประสงค์อย่างนี้ปุ๊บเราจะสอนอย่างไร ให้บรรลุวัตถุประสงค์2ข้อนี้ให้ได้ แต่ถ้าเราอยากให้เขารู้เยอะกว่านี้เยอะกว่านี้ ถามตัวเองว่าเวลา40นาทีเพียงพอหรือไม่ ถ้าคิดว่าไม่พอก็อย่าใส่เข้าไปในวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมถูกไหมเพราะมันต้องบรรลุภายในเวลาที่เรากำหนด ก็อาจจะบอกว่าไงเอาไว้เรียน ชั่วโมงถัดไปถูกไหมเอ่ยนั่นคือแผนการสอนของครูอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้เรื่องของพื้นความรู้เดิมกลุ่มนี้กระจ่างและว่า ถ้าเปรียบเทียบกับโฟลเดอร์ก็คือกระเป๋าอย่างเงี้ยนี่คือความรู้เดิมนะคะ เรื่องของเวลาที่เพียงพอ เวลาเราน้อยเรามีเวลาที่จำกัดที่ครูเจี๊ยบให้ทุกกลุ่มในเวลาที่จำกัดเพราะอะไรถ้าเราสามารถออกแบบแผนการสอนให้สอนได้ภายใน1ชั่วโมงแล้วบรรลุวัตถุประสงค์ที่เราทำได้ประสบความสำเร็จ เวลาที่มากกว่าจะง่ายขึ้นไหม พอไปเจอ6ชั่วโมง10ชั่วโมงอ๋อสบายเลยเพราะ1ชั่วโมงเรายังทำให้คนสามารถใช้คอมพิวเตอร์ตามวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้ได้งั้นพอมันยืดเวลาออกปุ๊บสบายแล้วถูกไหมคะทีนี้ถ้าเวลาเราดูว่ามันไม่เพียงพอ เราก็ให้แค่นี้ ถ้าเวลามากเราก็ให้มาก งั้นครูสอนคอมพิวเตอร์ที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรตัวเองเป็นเทพรู้เยอะ พอรู้เยอะปุ๊บเป็นไง อยากให้อัดใหญ่เลยมีเวลาอยู่ชั่วโมงนึงพูดจังเลยพูดหลายอย่างมากใส่เข้าไปอันนี้ก็น่าจะให้เขารู้อันนี้ก็น่าจะให้เขารู้อันนี้ก็น่าจะรู้อีกสักหน่อยนึงไอ้นี่ก็มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยพอสุดท้ายแล้วคนคนนี้ทำอะไรเป็นมั่ง ไม่ได้อะไรเลยนะเพราะมีบางกลุ่มสอนไปสอนผู้สูงวัย มีสายยันก็เข้าไปนั่งเป็นคุณลุงคุณป้าอยู่ลุงสายยันก็เข้าไปนั่งเป็นนักเรียนให้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปเป็นนักเรียนให้ด้วย ระวังไอ้ตัวพวกนี้ไว้ไอ้ตัวหน้าอย่างเงี้ย <laughs> มันจะเป็นนักเรียนที่สมบทบาทมากเพราะเขาจะเอาประสบการณ์ตรงของเขาที่เขาเจอลูกศิษย์แบบเนี้ยเขาไม่ได้เสแสร้งนะพรุ่งนี้คนเหล่านี้จะไม่เสแสร้งมันเป็นประสบการณ์จริงที่เขาเจอแล้วเขาก็จะเอามาแสดงให้ดูว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของผู้สูงอายุเนี่ย สอนคอมพิวเตอร์จะค่อนข้างลำบากพอสมควรนะต้องใส่ใจและให้เวลาอย่าลืมนะกลุ่มนี้ออกแบบต้องให้เวลาที่เพียงพอมีการฝึกซ้อมทำซ้ำอย่าลืมฝึกซ้อมทำซ้ำในแต่ละจุด แล้วก็ให้เนื้อหาเฉพาะที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น ไม่ใช่ว่า มีเยอะแล้ว ไม่อยากให้นะอยากให้แต่อย่าให้ตอนนี้ แบ่งไว้ แล้วพาเขาเดินไปค่อยๆเดินถูกไหมคะสุดท้ายเขาก็ได้เท่าเราอยู่ดีแต่ว่าต้องใช้เวลาอ่ะอันต่อไปในเรื่องของการให้ข้อมูลป้อนกลับทันทีพี่ขอฝากทุกกลุ่มไว้ถ้ามีการถามตอบแล้วมีผู้เรียนถามแล้วเราตอบเขาตอบเราถามเขาตอบอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาตอบถูกต้องเป็นไงฮะ ชมให้แรงเสริม หุย เก่งจริงๆเลยเยี่ยมมาก แค่คลิกมันปิดได้โอ้โหคุณลุงสุดยอดเลยแค่คลิกปิดไง <laughs> แต่ว่าพอเรามีแรงเสริมอย่างนี้ปุ๊บคนเรียนก็จะมีความรู้สึกว่าไง โอ้โหตายครูชมดีใจจังเลยนะแม้กระทั่งเด็กๆโอ้สร้างโฟลเดอร์ได้อย่างเงี้ยเด็กก็จะต้องมีเรื่องของแรงเสริมอย่างอื่นเช่นถ้าเด็กอยากเล่นเกม ครูควรห้ามไหม ถ้าเราเป็นครูหลักที่ควบคุมห้องอยู่ เด็กบอกอยากเล่นเกม ครูต้องบอกว่าไง เรียนก่อนเรียนให้จบก่อนแลกกันถูกไหมเดี๋ยวทำตามที่ครูบอกเสร็จปุ๊บใครทำเสร็จก่อนเป็นไง ได้เล่นเกม เห็นไหมเด็กก็จะรีบทำแล้วเรียนรู้เพราะครูต้องเดินไปตรวจนี่สร้างโฟลเดอร์เสร็จหรือยังถ้าเธอเสร็จก่อนเพื่อนก็ได้เล่นเกมรอเพื่อนที่ยังไม่เสร็จนะเขาก็จะมีความรู้สึกใช่ไหมคะครูชอบพอเขาทำดีก็ให้แรงเสริมอย่างนี้ก็ต้องบอกทันทีหรือถ้าเขามีคำถาม ครูต้องตอบทันทีให้ความกระจ่าง โดยเฉพาะผู้สูงวัยถ้ามีคำถามอยู่ในหัวตลอดเวลา การเรียนรู้เกิดไหม ไอ้นั่นถามแล้วครูก็ยังไม่บอกเอาไว้ก่อนพอจะถามอีกเอาไว้ก่อน ถามอีกหน่อยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวครูค่อยบอกเป็นไง ไอ้ถามมา3ข้อแล้วครูก็ไม่ให้คำตอบสักทีอย่างเงี้ย การเรียนรู้ไม่เกิดนะแล้วจะท้อเลยโหถามอะไรไปครูก็ไม่บอกสักทีเอาไว้ก่อนไว้ก่อน การที่จะให้ผู้เรียนไม่มีคำถามในหัวเลยครูต้องชัดเจนและอุดรอยรั่วทุกจุดให้ได้ จนผู้เรียนไม่เกิดคำถาม ครูจะสอนได้ราบรื่นมากแต่ถ้าครูสอนแบบครึ่งๆกลางๆเป็นไงพูดไม่ชัดเจน คำถามเกิดในหัวผู้เรียนไหมโอ้แน่นอนแล้วเขาก็จะถามเขาก็จะงงทำไมครูต้องสอนแบบนี้แล้วทำไมครูต้องให้ทำแบบนี้ ถ้าทำไมทำไมทำไมเป็น10นาทีแล้วเป็นไงการเรียนรู้เกิดไหม ไม่เกิดนะไม่เกิดนะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ต้องอุดทุกรูเลยอย่าให้เกิดคำถามขึ้นอยู่กับครูจะสอนชัดแค่ไหน ต่อสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมมีผลต่อการเรียนรู้ไหมทุกคนคิดว่า หนาวเกินไปร้อนเกินไป ไฟสลึมสลือสลัวสลัวในห้องคอม เนาะ บรรยากาศไม่ดีเสียงอึกทึกอย่างเงี้ยบรรยากาศสภาพแวดล้อม เรียนรู้อย่างกระตือรือร้น มีผลต่อการเรียนรู้ไหมเขาอยากเรียนไงเขาชอบเขาอยากจะมาเรียน แล้วก็เราทำให้เขาคึกคักตอนต้นโอ้อยากจะอยู่กับครูพวกกลุ่มนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยสนุกกระตือรือร้นที่จะอยู่กับเราเพราะฉะนั้นถึงได้มีกิจกรรมที่บอกว่าทำให้ทุกคนมีความสนุกก่อนที่จะเรียนร่วมกันนะเดี๋ยวบ่ายนี้ต้องคิดกัน <laughs> ว่าในแต่ละ10นาทีที่ทุกคนได้โจทย์ไปเนี่ยจะละลายพฤติกรรมเพื่อนในกลุ่มอย่างไร สุดท้ายเลือกสรรสิ่งที่จะเรียนเองทุกคนถ้าไม่ถูกบังคับให้มาเรียน การเรียนรู้จะเกิดเร็วกว่าคนที่ถูกบังคับ เพราะเขาอยากไงเขาอยากมาเอาความรู้นะอันนี้ถูกบังคับมาเปล่า <laughs> ยิ้มหัวเราะนะแต่ถ้ามีความสนุกสนานเกิดขึ้นในที่ถูกบังคับมาแล้วก็มาเรียนก็อาจจะดีขึ้นมันขึ้นอยู่กับบรรยากาศนะเพราะฉะนั้นถ้าเลือกสรรสิ่งที่จะเรียนเองได้และเห็นประโยชน์กับสิ่งที่กำลังเรียนอยู่การเรียนรู้ก็เกิดเช่นเดียวกันก่อนมาอาจจะไม่เห็นประโยชน์เรียนไปเรียนมานึกภาพออกว่าเราจะไปทำประโยชน์อย่างไร มันก็ต่อยอดกันได้ถูกไหมการเรียนรู้ก็แล้วก็อยากจะเรียนเองมาดูก่อนพัฒนาหลักสูตรเราต้องตั้งคำถามตอบคำถามอะไรในตัวเราให้ได้บ้าง อันที่หนึ่ง ใครคือผู้เรียนของคุณ โจทย์แจกไปแล้ว4อันอันนี้เป็นโจทย์ที่ถูกกำหนดขึ้น รู้ทันทีอ่านปุ๊บอ๋อเด็กป.6 คือผู้เรียนของเรา เฒ่าแก่ SME อายุ 50-55 คือผู้เรียนของเราใช่ไหมฮะ ผู้สูงอายุอยู่ชมรมผู้สูงอายุเป็นผู้เรียนของเราอย่างเงี้ย แล้วก็อาสาสมัครเกษตรเป็นผู้เรียนของเรา ถ้าเราตีโจทย์พวกนี้แตกปุ๊บเราจะรู้ทันทีว่าเราจะออกแบบการสอนอย่างไรเพราะครูเจี๊ยบบอกแล้วว่าคนแต่ละคนแต่ละวัยแต่ละเพศด้วยนะแต่ละระดับการศึกษา ไม่เหมือนกันเลย งั้นเราต้องออกแบบการสอนที่ต่างกันไปต่างกันไปงั้นต้องรู้ว่าตอบโจทย์ให้ได้ว่าเขาคือใคร มาอันดับแรกเลยพอเขาคือใครเสร็จโจทย์ที่สองคือเราจะสอนอะไรเขา ถูกปะ การสอนถ้าเรายัดเยียดขอใช้คำนี้เลยนะยัดเยียดสิ่งที่คนเรียนไม่ได้อยากจะรู้เลยไม่อยากรู้เลยเราอยากสอน <laughs> มันนั่งปุ๊บฉันอยากสอนอันเนี้ย เราก็ยัดเยียดให้เขาถามว่าคนเหล่านั้นจะรับไหม ไม่รับอะถูกยัดเยียดไง รับไม่ได้เพราะว่าไม่ได้อยากอะแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเขาเห็นประโยชน์ปุ๊บ เพราะฉะนั้น <laughs> พรุ่งนี้หลังจากละลายพฤติกรรมเสร็จก่อนเริ่มต้นการสอน ทุกกลุ่มจะต้องพูดประโยชน์ให้ผู้เรียนในห้องของคุณเห็นประโยชน์ในสิ่งที่สอนก่อน คิดหนักแล้ว ไม่ธรรมดานะเพราะว่าหลังจากละลายพฤติกรรมทุกคนรู้สึกสนุกสนานเป็นกันเองแล้วแล้วเขามาทำไมล่ะวันนี้ถูกไหมฮะคุณครูก็ต้องเป็นคนบอกว่ายกตัวอย่าง อ่ะอย่างกลุ่มผู้สูงวัยอ่ะจะจูงใจเขายังไง จะจูงใจเขายังไงดีว่า คอมพิวเตอร์มันมีประโยชน์ยังไงสำหรับเขาเขาเป็นผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ในชุมชน ถ้าทางหน้าตาแบบนี้เป็นประธานแน่เลย ไม่ดีจะจูงใจเขายังไงดี
ตอบแทนที่นะ
คิดหนึ่งคืน
ในฐานะผู้อาวุโสครับ
อ๋อคิดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอก
เดี๋ยว
พรุ่งนี้บอกในห้องเลยนะ ว่าเราจะจูงใจเขายังไงเขาต้องเห็นประโยชน์สิ แล้วต้องเป็นประโยชน์ที่เข้ากับกลุ่มเขาด้วยเขาเป็นอยู่ในชมรมผู้สูงอายุใช่ไหม เขาจะใช้อะไรบ้างล่ะ นึกถึงลูกหลานเขามีเครื่องคอมอยู่ที่บ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยพยายามสร้างเรื่องขึ้นมาแล้วผูกโยงให้ได้ว่าเขาต้องมาเรียนเพราะอะไร อย่างกลุ่มเกษตรอาสาสมัครเกษตร ทำไมเขาต้องมาเรียนเสิร์ชข้อมูลรูปภาพ
เพื่อเขาจะได้พัฒนาไอ้ สิ่งที่เขาปลูกอยู่อ่ะให้มันเจริญงอกงามแล้วผล
โอเคหนึ่งคือทำให้เขาผลผลิตดีขึ้นแต่โจทย์คือให้ search รูปภาพด้วย Google เราจะเชื่อมโยงตรงนี้ได้ไงรูปภาพด้วย Google เขาคือกลุ่มอาสาสมัครเกษตรกร รู้จักอาสาสมัครเกษตรปะคะ อ่ะคุณจะบอกหน่อยนึง พวกชาวสวนที่เขาอยู่เขาเป็นเกษตรกรนี่แหละและเขาก็ไปสมัครเป็นอาสาสมัครกับกระทรวงเกษตร เพื่อที่จะเอาความรู้ที่กระทรวงเกษตรเขามอบให้เนี้ยไปถ่ายทอดให้ชาวบ้าน ไปต่อยอด นะนี่คือหน้าที่ของเขาส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะมีเทคนิคการปลูกการกำจัดศัตรูพืชอะไรต่างๆนานามาเนี่ยเขาต้องไปเรียนรู้กับทางเกษตรทางกระทรวงเกษตรจากนั้นตัวเขาอยู่ในชุมชนเขาก็จะไปถ่ายทอดให้กับชาวบ้านพอคุณเจ๊พูดอย่างนี้ปุ๊บ ถ้าสอนเรื่องของการเสิร์ชรูปภาพด้วย Google คนกลุ่มนี้เขาจะได้ประโยชน์อะไร
ตามสื่อการสอนครับ
ใช้สื่อการสอนถูกไหม ลงชุมชน เผื่อจะทำปริ้นโปสเตอร์มาถ้าไม่ใช้ PowerPoint ก็ปริ้นใส่กระดาษมาเป็นไงเป็นรูปเพราะ search รูปนี่ เรื่องของอะไรล่ะเพลี้ยกระโดดหรืออะไรอย่างเงี้ยที่กำลังลงอยู่เห็นไหมพูดให้เห็นประโยชน์ว่าทำไมเขาต้อง search รูปภาพ เพราะรูปภาพสามารถนำไปเป็นสื่อที่เขาจะเอาไปให้ชาวบ้านดูได้ จะได้เห็นชัดเห็นไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นถูกไหมคะ นะ นี่คือประโยชน์ที่เดี๋ยวต้องคิดว่าตอนนำเข้า เกษตรกรทุกคนนะลุงลุงป้าป้ามานั่งเรียนกันวันนี้ไม่ใช่ลุงสิ คุณพี่อายุ 30 ถึง 40 มานั่งเรียนวันนี้เราจะมาเรียนไปเพื่ออะไร ถูกไหมคะงั้นเราต้องศึกษากลุ่มเป้าหมายให้ชัดว่าเขาทำงานอะไรอยู่อะไรเกี่ยวข้องกับเขาเราจะได้เอามาพูดประโยชน์เพื่อจูงใจ โอเคไหมกลุ่มนี้ได้ อ๋อเถ้าแก่ ทำไมต้องมาเรียน search เว็บไซต์ด้วย Google เพราะเราต้องพูดประโยชน์ให้เถ้าแก่เห็นคือเถ้าแก่เนี่ยขอบอกไว้ก่อนเขามีส่งคนมาเรียนกับครูเจี๊ยบเยอะมากเป็นเจ้าของกิจการเถ้าแก่อายุเยอะแล้ว ใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็น50 ปีไม่ใช่ว่าใช้คอมพิวเตอร์เป็นนะอายุ50 ถึง 55เป็นเพราะอะไรเถ้าแก่อายุรุ่นนี้ถึงใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็น เจ้าของกิจการ เป็นเพราะอะไรคะ เขาใช้อะไรเกิดก่อนคอมพิวเตอร์ใช้ลูกคิด ใช้ลูกจ้าง ใช้ลูก
ใช้ลูกคิด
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 ไม่ใช่ลูกคิดอย่างนี้ใช้ให้ลูกทำอะเนาะใช้ลูกคิดด้วยใช้ให้ลูกทำด้วยเพราะเขาเป็นเถ้าแก่นี่เขาก็ต้องดูแลกิจการของเขาแล้วก็สั่งเด็กให้ทำถูกไหมเอ่ยพอสั่งเด็กให้ทำปุ๊บเขาก็ไม่ได้ทำเองแต่เราคิดว่าอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์ต่อตัวเถ้าแก่เองถ้าลูกไม่อยู่เป็นไง เขาสามารถค้นหาข้อมูลได้ด้วยตัวเองได้ไหมถ้าเขาทำเป็นถ้าเขาทำไม่เป็นเขาต้องรอลูกถูกไหมแล้วสมัยนี้การแข่งขันมันสูงอย่างเงี้ย คู่แข่งก็เยอะ พูดประโยชน์ให้เถ้าแก่เห็นได้ไหม ว่าทำไมต้องมาเรียนค้นหาข้อมูลเว็บไซต์ด้วย Google